รถ Ford T หก ก็สามารถใส่จอ Android ตรงรุ่นรถหน้าจอใหญ่แบบนี้ได้นะคะ โดยในชุดตรงรุ่นรถมีจอ Android ขนาดหน้าจอแสดงผล เก้า นิ้วพร้อมหน้ากากและชุดอุปกรณ์ปลั๊กตรงรุ่นรถ ติดตั้งแทนที่บริเวณวิทยุเดิมโดยที่ไม่ต้องตัดต่อสายไฟหรือดัดแปลงรถ ระบบเดิมของรถสามารถใช้ได้ครบถ้วนรวมถึงปุ่มกดพวงมาลัยด้วยค่ะ สามารถติดตั้งกล้องมองถอยหลังเพิ่มแบบนี้ได้ด้วยนะคะ จอ Android ขนาดหน้าจอแสดงผล เก้า นิ้วเขามีให้เลือกหลายแบรนด์หลายสเปคเลยค่ะ โดยจอ Android เนี่ยเขาสามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตและดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจาก Play Store มาเล่นได้ ไม่ว่าจะเป็นแอปดูซีรีส์ทีวีออนไลน์แอปแดงเอาไว้ดูหนังฟังเพลง หรือถ้าอยากได้แอปอื่นๆก็เลือกดาวน์โหลดได้เองจาก Play Store รวมไปถึงแอปแผนที่นำทาง อย่างแผนที่ Google Map ก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นที่จอได้เลยค่ะ หรือถ้าอยากใช้งาน สองแอปพลิเคชันพร้อมกันเราก็สามารถทำได้นะคะ โดยการเปิดแอปที่เราต้องการทั้ง สอง แอป แล้วก็แบ่งครึ่งหน้าจอใช้งานไปพร้อมๆกัน สอง แอปแบบนี้ค่ะ ในด้านของฟังก์ชันพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นการเล่น ยู เอส บี หรือ Flash Drive เพื่อดูหนังฟังเพลง การฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม และการบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือเพื่อคุยโทรศัพท์หรือฟังเพลง จอเขาก็สามารถทำได้นะคะ และถึงแม้ว่าเขาจะเป็นจอ Android นะคะ แต่ไม่ว่าเราจะใช้โทรศัพท์ iPhone หรือ Android ก็สามารถเชื่อมต่อกับจอ Android ได้ค่ะ ในเวลากลางคืนก็สามารถปิดแสงหน้าจอโดยที่แอปยังทำงานตามปกติได้ด้วยนะคะ และจอ Android ทุกรุ่นเขามี Equalizer มาให้เราปรับแต่งเสียงเพลงเบสกลางแหลมได้ตามใจ ถ้าอยากติดตั้งอุปกรณ์เสริมไม่ว่าจะเป็น sub box preamp power amp กล้องบันทึกเหตุการณ์ กล้องมองถอยหลังก็ติดเพิ่มได้ค่ะ จอ Android เขามีให้เลือกหลายรุ่นหลายสเปค จอบางรุ่นก็ติดกล้องรอบคันเพิ่มได้ด้วย ถ้าสนใจสามารถสอบถามได้เลยนะคะ